สวัสดีค่ะ กินแซ่บ by ป้าเล็ก เมนูวันนี้นะคะ ขนมจีนแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลาค่ะ มากินด้วยกันเลยนะคะ ยั่วๆค่ะ คำแรกนะคะ แซ่บมากค่ะ เส้นขนมจีนนะคะ เหนียวนุ่มมากๆค่ะ ลูกชิ้นปลายี่ห้อนี้อร่อยมากนะคะ เขาจะเด้งๆหนึบๆ ไม่มีกลิ่นคาว มะเขือเปราะหวานมาก ไม่มีไม้นะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่เวลาเคี้ยว อร่อย ลูกชิ้นก่อนที่จะเอามาแกงนะคะป้าเล็กก็จะล้างแล้วก็เอาไปต้มก่อนนะคะ แล้วถึงจะเอามาแกง วันนี้พริกแกงน้อยไปนิดนึงค่ะ ก็เลยไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ถ้าไปตลาดก็ไม่มีรส กินพริกนี้แทนก็แล้วกัน เพิ่มความเผ็ด แซ่บมากเขาบอก ถึงพริกแกงจะน้อยแต่ว่า รสชาติอย่างอื่นก็ครบนะคะ เข้มข้น ก็เหมือนเดิมค่ะ ไปดูสูตรและวิธีการทำได้ที่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ ของป้าเล็กจะไม่ชอบกินหวานนำนะคะ กับข้าวทุกอย่างจะไม่หวานนำค่ะ ถ้าใครชอบรสไหนก็ ทำรสนั้นได้เลยค่ะ แซ่บมาก เพื่อน อร่อย มะเขือเปราะหวานมาก เพราะว่าเขาสดมากนะคะ อยากกินแกงอ่อมเลย มะเขือหวานๆแบบนี้ อร่อยจริงค่ะ ทำกินเองก็แบบนี้นะคะ ก็ได้รสชาติที่เราชอบ อร่อยหรือไม่อร่อยดูเอานะคะ หมดแล้วค่ะ ยังตามหามุมกล้องไม่ค่อยเจอ อร่อยมาก วันนี้น้ำไม่ไหลด้วยนะคะ หมดแล้วค่ะ เหลือแต่ลายจานแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องกินแซ่บ by ป้าเล็กด้วยนะคะ